บางคนชอบทำสมาธิก็ทำสมาธิไปไม่ห้าม แต่พอออกจากสมาธิเนี่ยให้มีสติรู้ทันจิตตั้งแต่ขณะแรกที่ออกจากสมาธิตัวนี้สำคัญที่สุดนะ ขณะแรกที่ออกจากสมาธิเป็นนาทีทองของคนทำสมาธิ ในขณะที่อยู่ในสมาธินั้นเป็นที่พักผ่อนไม่เกิดสติปัญญาอะไร แต่ขณะที่จิตถอยออกจากสมาธิให้มีสติรู้ทันความเปลี่ยนแปลงของจิตเลย จิตตะกี้มีปีติออกมาแล้วไม่มีจิตตะกี้มีสุขออกมาแล้วไม่มีจิตตะกี้สงบเฉยๆพอออกมาแล้วฟุ้งซ่านเนี่ย เพราะฉะนั้นนาทีทองอยู่ตรงที่ถอยออกจากสมาธินะสำหรับคนที่ทำสมาธิ แต่ถ้าออกจากสมาธิแล้วก็ยังทำหน้าอย่างนี้ทั้งวันนะเนี่ยหลวงพ่อทำให้ดูนะ เนี่ยเราคิดว่าปฏิบัติอยู่ทั้งวันนี่หลงผิดอยู่ทั้งวันนะโมหะครอบอยู่ทั้งวันเราไปคิดว่าวิปัสสนาจริงๆแหมเราจะเจริญสติต้องทำซึมไหม เดี๋ยวต้องทำใหม่ทำยากนะลืมไปนานแล้ว เนี่ยเชิญด่าเลยนะไม่โกรธหรอกด่าสามวันก็ไม่โกรธนะ มันไม่ใช่ไม่มีกิเลสนะมันคือกรรมฐานที่เอาหินทับหญ้าไว้เฉยๆกรรมฐานโง่นะ งั้นต้องถ้าออกจากสมาธิแล้วอย่าให้ค้างอยู่ ออกแล้วออกเลยดูความเปลี่ยนแปลงของจิตของใจไปเรื่อยๆ